好き好きで好き好き好きで好き好き好きจะกี่ครั้งและจะกี่ลมหายใจ ก็ยังรักเธอหมดหัวใจ 一方的リフレ
แกร้อง demo Gimme Five ปะใช่ค่ะหนูร้อง demo Gimme Five คือแบบเขินมากเพราะว่าเขาจะต้องเอา demo หนูไปเปิดเวลาซ้อมอะ <laughs> แต่ก็รู้สึกว่าก็ร้องดีอยู่นะ เพลง จี อี ชอบไหม คือทุกคน member เขาคือหนูงงมากว่าทุกคนแบบ member พูดกันหมดแล้วหรอว่าได้ยินแล้ว หนูได้ฟังแล้วเหมือนกัน หนูไม่บอกว่าชอบไหมให้ทุกคนรอดู ให้ทุกคนรอดู อืม <laughs> ก็ชอบ หนูหนูรู้สึกว่าแบบมันแบบ มันในไทยมันยังไม่ค่อยมีแบบเนี้ย เออ หรืออาจจะมี <laughs> อาจจะไม่รู้หรือเปล่าวะ <laughs> แต่หนูว่าไม่มีนะ มันแบบเป็นแนวที่แบบเคยได้ยินมาจากประเทศอื่น มันมันมันเหมือนแบบวงวงหนึ่ง เป็นแนวแนวเออเพื่ออะไรเป็นแนวแนวหนึ่ง แต่แบบในไทยยังไม่ค่อยมีเว้ย ชอบแล้วก็เป็นเพลงที่ติดหูมากแบบติด ติดมากแบบ ติดมากจริงคือหนูได้ยินครั้งแรกอะ ตอนที่ฟังครั้งแรกอะคือติดเลยแบบจำได้ทันที แบบติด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 เลยอะอืมแล้วแบบคือหนูจะหนูจะหลุดร้องแล้วเนี่ย คือมันมันมันติดมันติดหูมากมันติดหูมาก ติดมากจริง อืม คือดีไม่ดีไม่รู้นะ แต่ว่าติดหูไว้ก่อน อืม ติดหูมาก ต่อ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  เดี๋ยวหลุด เนี่ยตอนนี้เพลงกำลังอยู่ในหัวหนูอยู่ <laughs> อันนี้เพลงมันกำลังวิ่งอยู่ในหัวหนูอยู่ทุกคน <laughs> ตื่นเต้นช่างมันเถอะ พอละก่อนที่จะละเลยมากกว่านี้ ปีหน้าอยากเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์เปล่า ไม่บอก แต่เดี๋ยวไปย้อมสีผม เดี๋ยวไปตัดผมแหละ ทุกคนให้ทายว่าหนูจะย้อมผมสีอะไร ตอนแรกคิดไว้อีกสี แต่ว่าตอนนี้รู้แล้วจะย้อมสีอะไร ตอนแรกคิดไว้อีกสีหนึ่งแต่ว่ามันไม่เข้ากับเพลงอ่ะ มันแบบแรงเกิน ก็เลยคิดว่าโอเคไม่เอาละกัน เพราะตอนแรกไม่รู้ไงว่าเพลงเป็นยังไงบ้าง พอฟังได้ฟังแล้วแล้วก็ได้ฟังเต็มๆแล้วก็แบบโอเค เอาอีกสีหนึ่งแล้วกัน ใช่ ถ้าจะย้อมสีนั้นไว้ย้อมตอนได้เป็นแถวหน้า <laughs> สักเพลงหนึ่งแถวหน้าก็พอ จะได้เป็นไม่แถวหน้า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราได้ถ้าถ้าถ้าเราได้ติดเสียงแล้วก็ได้เป็นแถวหน้าสักเพลงหนึ่งที่เหมาะกับสีสีนั้น แล้วก็จะย้อมสีสีนั้น <laughs> ใช่ เวอร์ชันพี่ใหญ่รุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นน้องรุ่นหก ทุกคนรู้ปะว่าหนูอะไม่เคยคิดแบบ ไม่เคยจะคิดภาพออกเลยว่า บี เอ็น เค ที่มีแค่รุ่นสามเป็นเสาหลักนี่จะเป็นยังไง จนถึงตอนเนี้ยจนถึงแบบปีหน้าที่จะเกิดขึ้นในอีกสองชั่วโมงอะเดี๋ยวรุ่นสองก็จะออกแล้วอะก็ยังคิดไม่ออกว่าถ้ามีแค่รุ่นสามจะเป็นยังไงวะ ก็ก็คิดไม่ออกเลยว่าแบบจะเป็นยังไง เออ ก็มาลองเสี่ยงกันมา มาลองดูว่าเป็นยังไงบ้างหนูเชื่อว่ารุ่นสามมาทำได้ แต่แค่ไม่ตัวเองไม่เคยคิดแบบเออมันจะเป็นยังไงเนาะแบบว่าหันไปทางไหนก็เจอแต่รุ่นรุ่นเดียวกัน เจอแต่คนแบบเจอแต่รุ่นน้องกับคนที่อายุรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ย มันใกล้แล้วเหมือนกันแฮะ ใช่ไหม ใกล้มากถ้าเดี๋ยวแป๊บๆหนูว่าหนูแป๊บๆหนูก็จะไม่อยู่แล้ว <laughs> ก็ไม่แป๊บหรอก ทุกคนก็ลองนับดูว่าครบหรือยัง ก็นานเหมือนกันเนาะ แต่มันก็แป๊บๆ แต่หนูหมดสัญญาคือหนูอายุสิบแปดเองอะทุกคน เพิ่ง <laughs> เข้ามหาลัยเองอะ เพิ่งเข้ามหาลัยเองอะเด็กมาก <laughs> ดีมาก <laughs> ขอบคุณตัวเองที่เข้ามาไวๆ เอ้ยปีนี้มีคอนเสิร์ต Gen สามเออเราข้ามคอนเสิร์ต Gen สามไปคือช่วงเวลาคอนเสิร์ต Gen สามเป็นช่วงเวลาที่แบบเหนื่อยมากแต่ว่ามันเป็นเหนื่อยที่แบบมีความสุขว่าแบบเออครั้งนึงเราจะได้แบบมีคอนเสิร์ตของเราที่เป็นแบบรุ่นสามอ่ะอืมเย้หนูก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขมากที่ได้ทำคอนเสิร์ตแล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะหนูได้เห็นแบบมุมมองของการทำงานแบบเบื้องหลังอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะว่าหนูก็มีส่วนช่วยในการเขียน blocking แต่เป็นส่วนช่วยเล็กๆเลยนะทุกคนแบบไม่ไม่แบบไม่อยากนับตัวเองเป็นเครดิตอะไรด้วยซ้ำเพราะว่าแบบแค่เขียน blocking เพลงเดียวอะไรอย่างเงี้ยแค่รู้สึกว่าอืมดีใจที่ได้ทำอะไรแบบนี้แล้วก็คือสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นเลยก็คือแบบพี่ฮูปคือแบบคือทุกคนรู้ป่ะคอนเสิร์ต Gen สามพี่ฮูปทำเยอะมากแบบคือเยอะจะไม่รู้จะเยอะยังไงคือเยอะแม้กระทั่งแบบไอไอฉากข้างหลังอะไอฉากข้างหลังที่เป็น แอล อี ดี อะคือไอฉากข้างหลังอะที่มันจะเป็นแบบ wallpaper background อะพี่ฮูปก็เป็นคนบีบนะเว้ยทุกคนคิวแสงคิวไฟว่าแบบอยู่ blocking ไหนพี่ฮูปก็เป็นคนทำคือแบบตบมือ พี่ฮูปเก่งมากอนาคต จริงโอเคก็มีความสุขมากที่ได้ทำคอนเสิร์ต Gen สามแบบเราซ้อมกันดึกมากแต่หนูพูดตรงไม่ชอบให้หนูมีความสุขแบบที่สุดแหละแบบมีความสุขมากคือหนูอะอยากซ้อมแบบนี้มานานแล้วหนูอยากซ้อมตั้งแต่เช้าจนถึงแบบตีสองอะไรเงี้ยมันมีวันนึง Gen สามซ้อมตั้งแต่แบบสิบเอ็ดโมงจนถึงตีสองอะทุกคนหนูหนูชอบแบบนั้นนะเว้ยหนูรู้สึกว่าแบบเออก็อุทิศตัวเองให้กับการแบบทำอะไรแบบนี้ไปเลยแบบอืมหนูชอบชอบมากอยากได้ทำอะไรอีกเยอะๆอยากได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆอยากซ้อมเยอะๆอะไรอย่างนี้ใช่พอขึ้นไปก็รู้สึกสนุกมากแล้วก็พยายามจะแบบใส่ให้สุดเพราะว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วสำหรับคอนเสิร์ตรุ่นไม่แน่ใจเหมือนกันพยายามจะแบบว่าทำให้ทำให้คนที่ได้ดูอยู่ตอนนั้นน่ะมีความสุขที่สุดแล้วก็มีความแบบเซอร์ไพรส์มีแบบหลายๆอารมณ์แล้วก็พยายามจะทำให้ทุกคนที่ไม่ได้มาดูรู้สึกแบบเสียดายที่แบบไม่ไม่ซื้อบัตรเข้ามาดูซึ่งผลตอบรับก็ดีนะคะหนูรู้สึกว่าทุกคนชอบกันมากคอนเสิร์ตนี้โอเคต่อมาเป็นคอนเสิร์ตพี่เชอร์ก็สนุกค่ะทุกคนก็ซ้อมคือหนูไม่ไม่ได้ว่าอะไรไม่ค่อยมีส่วนร่วมเพราะมันเป็นคอนชื่อเชอร์ใช่ไหมล่ะอืมอย่างนั้นแล้วก็ได้ขึ้นแล้วก็ไม่ได้ขึ้นเยอะด้วยไม่ได้ขึ้นเพลงเยอะขนาดนั้นแล้วก็แต่จะบอกว่าหนูไปงองแงพี่เชอร์มาเพราะว่าหนูอยากเต้นเบรกแดนด้วยทุกคนอยากเต้นเพลง beginner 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 เพราะว่ามันจะได้เต้นเบรกแดนแต่พี่เชอร์เอาหนูไปอยู่ริเวอร์หนูแบบหนูอยากเต้นเบรกแดนหนูก็ไปแบบพี่เชอร์หนูอยากเต้นเบรกแดนแบบตอนแรกพี่เชอร์จะให้แล้วเว้ยแบบว่าได้เลยแต่ว่าแต่ว่าหนูใส่ชุดริเวอร์มันไม่ได้มันคนละชุดกันแล้วเพลงมันติดกันมันเปลี่ยนไม่ทันหนูก็เลยแบบ โอเคไม่เป็นไร ก็คือริเวอร์ไปไม่เป็นไรเพราะว่าพี่เชอร์บอกว่าคนแบบแบบ main เต้นในริเวอร์ไม่พอหนูแบบเออแล้วทำไมต้องเป็นหนูแต่ว่าโอเคไม่เป็นไร <laughs> ผ่านแล้วก็ผ่านไปแต่มันน่าจะต้องมีอีกแหละพวกพวกแบบเบรกแดนอะไรอย่างงี้ไม่รู้เหมือนกันโอเคก็เป็นคอนที่มีความสุขมากก็สนุกมากเพราะว่า Thunder Dome ครั้งแรกคนเยอะมากดีใจอ๋อมัตสึริอืมมัตสึริ คือแบบหนูอะชอบมัสลีมากๆทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่โคตรเหนื่อยคือแบบเหนื่อยมากคือ member เหนื่อยกันมากๆมากๆแล้วมันก็เชื่อว่ามีหลายๆคน member ที่แบบเหนื่อยกว่าหนูมากๆเพราะแบบมันเป็นงานที่แบบคือ member ทำกันเองจริงๆอะทุกคนคือทุกคนเห็นอะไรแบบเบื้องหน้าคือเบื้องหลังมันหนักกว่านั้นเยอะมากแบบ member ทำตั้งแต่แบบศูนย์จริงๆอะคือแบบมันคือสิ่งเดียวที่ member ไม่ได้ทำคือการการหาสถานที่ก็คือมียูเนียนมอลล์แล้วก็แบบการแบบสร้างแบบเอาไม้มาปักแบบทำทำการแบบสร้างบูธตั้งแต่แรกอ่ะอืมคือ member ทำแต่หลังจากนั้นก็คือเขาให้ไม้มาสองอันแล้วก็ให้ช่องมาแล้วก็หลังจากนั้นคือ member ทั้งหมดคือแบบ member ทำเยอะแบบเยอะมากจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่าเหนื่อยมากแบบสัปดาห์มาซึรีอ่ะสองสัปดาห์นั้นอะหนูอะไปกับร้านขายไส้กรอกร้านขายท็อปปิ้ง โอเด้งอะทั้งสัปดาห์เลยเว้ยแบบทุกวันแบบหนูจะสนิทกับเจ้าของร้านอยู่ละหนูจะสนิทกับพนักงานอยู่แล้วอะนั่นแหละมันก็เหนื่อยมากแต่ว่ามันก็ดีมากเพราะแบบหนูรู้สึกสนุกมากแบบตอนที่แบบว่าคำนวณพวกแบบเงินอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่ามันก็เราก็จะมีเป้าหมายของตัวเองใช่ไหมคะแบบเป้าหมายแต่ละกลุ่มก็จะมีเป้าหมายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าพอเราทำเป้าได้อย่างที่หวังเงี้ยมันก็แบบมันก็ดีใจอะทุกคนเออมันก็แบบเหนื่อยอะแบบมันรู้สึกให้ให้เขารู้สึกเหมือนแบบทำธุรกิจอะเออแบบว่ามันแบบได้แล้วมันก็เออดีใจว่ะแบบดีใจมากแล้วก็แบบสนุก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 มากแล้วก็แต่มันก็จะมีบางวันที่แบบว่ารายได้ก็ไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็สู้กันใหม่แล้วเราก็แบบมีหลายๆอย่างที่ต้องปรับเปลี่ยนแบบโปรโมชั่นบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยมากแต่โชคดีมากที่หนูได้อยู่กลุ่มดีมากๆมีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยแล้วก็ชอบมากค่ะมาซื้อแล้วก็เป็นกิจกรรมที่แบบทำให้หนูอ่ะได้รู้ว่าแบบมีแฟนคลับแบบเพิ่มมากขึ้นนะเพราะว่าแบบมีคนมาหาที่บูธแล้วก็มีคนมาจีบชาด้วยมีคนมาถ่ายโพลารอยด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำให้หนูแบบ <laughs> ได้รับรู้ว่าแบบว่าเออแบบมีคนรักหนูเพิ่มมากขึ้นแบบตั้งเยอะเลยนะหนูก็แบบดีใจแล้วก็ตอนประมูล standee อะไรอย่างเงี้ยหนูก็แอบแบบเสียใจนิดๆที่แบบว่าทำไมมันต้องแพงขนาดนี้ด้วย <laughs> เนื้อไหมแบบมันแบบว่าอ่ะหนูก็เข้าใจแล้วมันเป็นคุณค่าทางจิตใจแต่ว่าแบบมันแพงมากเลยอะทุกคนแบบมันแพงมากๆเลย standee อะไรเงี้ยก็รู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจหน่อยที่แบบว่าเออมันแพงแต่ว่าก็ขอบคุณนะคะคนที่แบบประมูลของหนูไปเลยแบบทุกคนที่ร่วมประมูลกันไปถึงแม้ว่ามันจะแบบเป็นแค่หน้าหนูอะไรอย่างเงี้ยดีใจกับทุกคนด้วยที่ได้ไป <laughs> มันแตกต่างจากมาซูริปีแรกมากเลยนะทุกคนเพราะว่ามาซูริปีเนี้ยเหมือนมันผ่านมาจากปีแรกก็นานอยู่นะแต่ว่าไม่ถึงปีปีที่มาซูริปีแรกใช่ป่ะมันมีการแบบจัดแสดงแบบเพลงจาก จี อี ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูอะก็ไม่ไม่ได้ขึ้นไปเต้นอะไรอย่างงี้หนูก็แบบว่าอยู่แบบเฝ้าร้านแล้วก็แบบดูเพื่อนข้างบนอะไรเงี้ยก็แอบแบบเออก็อยากเต้นอยากขึ้นไปเต้นข้างบนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแตกต่างมากเพราะว่าปีนี้มีแต่แบบความสุข <laughs> ปีนี้แบบว่าสนุกสนานแล้วก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือหนูเป็นคนชอบทำงานด้วยใช่ก็เลยแบบโอเคมาซีปีนี้สนุกมากแล้วก็ได้จอยกับกลุ่มอื่นๆด้วยอะไรอย่างงี้
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี creator ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.